เรามาเริ่มตรง เพลงของ คุณเสกโลโซได้เลยท่อนโซโล่นะครับมันจะเริ่มอย่างนี้ นะครับอีกทีนะ นั่นคือเริ่มจากช่องที่ห้า สาย สี่นะครับซึ่งถ้าคุณดูตามสเกลมันจะมีอยู่ในสเกลนะดูดีๆผมขึ้นภาพไว้ให้ แล้วก็ต่อด้วยช่องตรงนี้ครับอีกทีนะเคาะมาแล้วก็มาช่องที่ห้า แล้วก็ เจ็ดแล้วก็สไลด์มาช่องที่เก้าใส่สาม ดูตามสเกลมันอยู่ในสเกลเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องที่สิบสายสอง ช่องที่แปดแล้วก็ช่องที่ แล้วมาใส่สามช่องที่เก้า อีกที แล้วเกี่ยวออกเนี่ยจากช่องที่สิบสายสาย สองเนี่ยเกี่ยวมาแปด แล้วก็มาช่องที่เจ็ด อีกทีนะครับลูกนี้ โอเคครับ ใครไม่ทันย้อนดูนะครับเสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับชุดนี้ ตรงนี้จะเป็นยังไงครับก็จะเป็น ช่องที่สิบนะครับสายหนึ่ง สิบแปดสิบแปดแล้วก็มาสิบสายสองแล้วมาสิบ แล้วก็มาช่องที่สอง คือสิบกับแปดแล้วก็สไลด์ด้วยนิ้วนางจากสายสามจากเก้าไปเจ็ด แล้วก็มาห้า แล้วก็มาเจ็ด อีกทีนะครับ นะฮะ ชุดนี้ชุดต่อไปนะครับ นะครับจะมาช่องที่สิบสอง สาย เอ่อหนึ่งนะครับ ดีดสามทีเห็นไหมแต่ว่าก่อนที่ผมจะดีดโน้ตตัวแรกผมจะมีการเล่นเกรกเกรกภาษาที่เรียกว่าเรกนะครับคือแตะเบาๆแล้วกดตรงนี้นะช่องสายหนึ่งช่องที่สิบสองแล้วก็แตะเบาๆ เห็นไหมจะเป็น โอเคลงทีนี้นะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็สิบแล้วก็สิบสามกลับมาสิบสองแล้วก็ดีดเคาะ สิบสิบสอง กลับมาแปด อีกทีนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาชุดสุดท้ายนะครับ ตรงเนี้ยนะครับคุณดูจากสเกลบลูส์ได้เลยที่ผมขึ้นรูปให้ แต่มันจะเริ่มจากแปดก่อน แล้วย้อนกลับเห็นไหมมันจะสลับอยู่ในนี้แล้วก็ สิบ แปดแล้วก็มา เปลี่ยนสายเป็นสายสาม เก้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็เจ็ดแล้วก็เจ็ด นะครับ ช้าๆค่อยๆไปที นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น ตรงนี้ครับ ชุดอีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ครับสิบช่องที่แปดใส่สองเคาะมาช่องที่สิบ แล้วก็มาช่องที่แปดใส่หนึ่งแล้วก็กลับมาสิบ แล้วก็มาช่องที่เจ็ดนะครับสายหนึ่ง เคาะมาแปด ห้าเคาะมาเจ็ด สามเคาะมาห้า แล้วก็ อีกทีนะครับ แล้วก็สามห้าสามห้า ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะลองรวมทั้งหมดให้ดูอีกทีนะครับ ลองดูครับคิดว่าพอจะตามกันได้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับ